รักจริงๆให้ติงนังติงนังติงนังที่ที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนางนางตังนิ่งช่างเอ่ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอติง
ท่านประธานท่านรอง ผู้นำทุกท่านและ partnership ทั้งหมดเป็นบุคคลสำคัญ เอส เอ็ม ซี ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ผู้ที่แนะนำคนแรกเลยนะคะขอบคุณเจ๊จูดาบหมูค่ะ แล้วก็หลงไหลไปนู่นไปนี่เพราะมีหนี้เยอะมากนะ ก็เลยไปนู่นหน่อยไปนี่หน่อยแต่สิ่งสุดท้ายของชีวิตสมองอย่างสุดท้ายแห่งชาญฉลาดได้ตัดใจเลือกกลับมาหาท่านสรวิทย์ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ชอบอาจไม่ใช่อย่างที่เห็น สิ่งจำเป็นต่อชีวิตมีความหมายสุขภาพคือทรัพย์สินอย่าวางวายก่อนจะสบายทุกอย่างให้เลือก เอส เอ็ม ซี แล้ววันนี้ วันนี้ขอขอบคุณผู้ที่กลับมาปลุกอารมณ์มันไหวๆอีกครั้งหนึ่งว่าจะจบ ก็คือ ครูพี่เหลา ตบมือท่านกับคุณสิริการ โอ้ยคุณสิริการนี่ดูแลอย่างกับฉันเป็นลูกนะคะปลุกกินข้าวให้นมโอ้ยดูทุกวันขอบคุณทีมงานสัตหีบผู้น่ารักทุกท่านไม่มีท่านไม่มีหมอแปลวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ ขอเชิญท่านต่อไปเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ขอกราบสวัสดี ท่านประธานของเรานะคะท่านเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัติและก็ท่านรองจงรักมุขคาวันโนค่ะเก๋ชยาภานะคะผอจากสมุทรสาครอยู่ใต้สายงานท่านมังกรภาคเหนือค่ะอาจารย์สมเด็จเครือวาระค่ะ และใต้สายงานของป๋าวิชัยกตัญญูจากสมุทรสาครค่ะเก๋เข้ามาในธุรกิจนี้นะคะเพราะว่าเป็นวันละหลายโรคนะคะความดันไขมันเบาหวานแถมมะเร็งมาอีกนะคะแต่ตอนนี้นะคะไม่ได้ทานยาหมอแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะสุดยอดไหมคะสามทหารเสือของเราค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะเวลาน้อยขอบคุณทุกท่านและก็สวัสดีข่าวไดมอนด์ทุกตำแหน่งเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะเจอกันที่หอไอเฟลนะคะข่าวไดมอนด์ฉบับเต็มค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเชิญท่านต่อไปค่ะขอเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะท่านเชิญค่ะ ท่านที่สามนะคะ
จะหักอื่นขืนหักก็หักได้หักอะไรหักไม่หลุดสุดจะหักสารพัดตัดขาดประหลาดนักแต่ตัดรักจาก SMC นี้ไม่ขาดประหลาดใจครับผมพลวัฒน์ขัตติยะนะครับจากมหานครน่านทีม ผู้แนะนำก็คือคุณไก่ธิดารัตน์สายสูงนะครับและก็ภายใต้ upline ใหญ่นะครับคุณประพินสุขเกษมคุณเรวัฒน์สุขเกษมครับ มหานครน่านทีมนะครับมาตั้งแต่ตีห้าห้าสิบมาถึงที่โคราชห้าโมงสามสิบห้าครับผมใช้เวลาสิบสองชั่วโมงกว่านะครับเมื่อวานฝนตกหนักมาก แต่ ทางนี้ทางนั้นรักจริงนะครับ รัก SMC นะครับ รักบริษัทรักสินค้านะครับเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวสินค้านะครับเราศรัทธาก่อนนะครับแล้วก็ผมก็ไม่เลี้ยงไก่แล้วนะครับทุกวันนี้ครับ ท่านประธานเป็นไก่นะครับปลุกให้ตอนเช้าทุกวันนะครับส่งลิงก์นะครับ <laughs> ในเวลานี้นะครับและเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มีเวลาเต็มที่ก็เพราะดูแลแม่กับพ่อนะครับแม่ไปแล้วพ่อไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ยังมีเวลาเต็มที่นะครับผมเต็มที่กับ SMC นะครับและเต็มที่กับสินค้านะครับซึ่งประธานก็สรรหาสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็ที่ มั่นใจแล้วก็ถูกใจก็คือคุณธรรมนำธุรกิจนะครับ สู่ชีวิตที่ยั่งยืนนะครับที่ที่เป็นคำขวัญของบริษัทของเรานี่ครับมันจะเอาคุณธรรมนำธุรกิจนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็ช่วยชีวิตผู้คนด้วยมือเรานะครับปฏิทานปฏิภาณของเรานะครับปฏิฐานที่ตั้งไว้นะครับว่าจะช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญนะครับในการอยู่ร่วมกันนะครับแล้วทีนี้ เอ่อเราไปอาจสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแต่ขอให้ทำเยอะๆนะครับความผิดหวังเป็นครูนะครับกลับมาทบทวนแก้ไขบทเรียนนะครับ ซึ่งประธานก็คุยให้เราทุกวันทุกวันนะครับให้ฟังทุกวันทุกวันนะครับ คนเราอะ ติคนอื่นได้ นะครับแต่ไม่เคยติตัวเองเลยแล้วก็พยายามสรรหาให้ตัวเองดีที่สุดสวยที่สุดในขณะเดียวกัน เราเอาใจตรงนี้ไปใส่ใจกับคนรอบข้างของเราให้เขามีความสุขแล้วก็โน้มน้าวจิตใจเขาให้เชื่อมั่นและศรัทธานะครับแต่สินค้าเนี่ย มันชะลอวัยมันชะลอความเสื่อมสภาพของร่างกายและให้ร่างกายของเราเนี่ยไปตามอายุขัยของมันซึ่งเซลล์ทุกเซลล์มันต้องตายแต่หกสิบล้านล้านเซลล์มันก็ต้อง ตายไปแต่ให้อยู่กับร่างกายของเรามวลสารในร่างกายของเรานานๆได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเรามีทั้งชานะครับกาแฟนะครับ สินค้าของบริษัทเราสามตัวสามหางเสือเนี่ยนะครับ ดูแลสุขภาพของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะขอให้พวกเราเนี่ยครับมั่นใจในสินค้ามั่นใจในบริษัทมั่นใจในตัวประธานและก็นำพาสินค้านี้ไปสู่ผู้คนด้วยมือเราช่วยเหลือผู้คนด้วยมือเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ เชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะค่ะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผมแวววเชษฐ์มาจากราชบุรีครับสายงานของแม่ไก่ชุติการทางแม่กลองสมุทรสงครามครับ ก็วันนี้ก็จะมา พูดความประทับใจของบริษัท เอ็ม ซี ก่อนที่ผมจะเข้ามาในนี้ผมก็เป็นเด็กดื้อคนหนึ่งคือไม่เชื่อสินค้าของท่านประธานเลยครับเพราะว่าชา มันจะทำให้เราดีได้ยังไงพอก่อนผมก็ ประสบการณ์ตัวตรงก็เป็นนิ้วล็อกนิ้วล็อกจนทำอะไรไม่ได้เลยแต่พอได้ดื่มชาสีมาไปได้ประมาณสักเดือนครึ่ง นิ้วก็หาย แล้วก็ผูก ไฟเบอร์ ตัดที่แขนนี้ก็เย็บไปสิบแปดเข็ม ไม่มีอักเสบเลยครับ ทุกวันนี้แผลเป็นยังไม่เห็นเลยครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าคงจะทำงานไม่ได้แล้วแต่ตอนนั้นผมดื่มชาไปแล้วสองเดือน สองเดือนก็ประทับใจในสิ่งสินค้าของท่านประธาน แล้วก็สายตาสายตาเขาก่อนขับรถกลางคืนไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ขับรถกลางคืนได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเคยอยู่คู่เคียงกับป้าไก่ชุติการบุญเพ็ญ เริ่มแรกท่านมีแต่ หนังที่หุ้มกระดูกแต่ทุกวันนี้ท่านแก้มยุ้ยแล้วครับดื่มชาสีมาอย่างเดียวเลยชาสีมาโกโก้มายากาแฟน้ำดื่มโกโก้มายา สิ่งนี้เลยทำให้ผมประทับใจในบริษัท เอส เอ็ม ซี สิ่งเล็กๆเท่านี้แต่ไม่มีใครเชื่อได้ว่าจะรักษาป้าไก่ได้ ครับทุกวันนี้ป้าไก่ไปไหนได้ไปแพร่ไปน่านไปทุกสถานที่ที่ท่านอยากไป ไม่บ่นปวดเมื่อยทุกอย่าง ขอบคุณสินค้าของท่านประธาน ที่ชาสีมาแล้วก็กาแฟนาบิโกโก้มายาและก็กาแฟในบีพัททำให้คนที่ผมรักมากที่สุดคือตอนนี้ท่านไปไหนก็ได้ทุกที่ครับขอบคุณมากแทนป้าไก่ครับขอบคุณครับ ได้ครับ
ทีนะคะค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านประธานนะคะแล้วก็พี่น้องที่ชาวไนมอนทุกท่านนะคะแล้วก็ทุกทุกท่านที่อยู่นี่นะคะค่ะในเมื่อพวกเราได้สิ่งดีๆแล้วก็อยากรักษาสิ่งดีๆไว้ทุกข้อนะคะโดยเฉพาะสามทหารเสือนะคะค่ะทีมของเราก็เป็นทีม ของพี่สุภาพพี่เปรมแล้วก็คุณพลอยแดงนะคะก็ทั้งทีมเลยค่ะก็ขอขอบคุณนะคะค่ะเราจะรักษา ตรงนี้ไว้ให้ จนชั่วลูกชั่วหลานจนกว่าท่านประธานจะหยุดทำนะคะขอบคุณนะคะของดีๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอ็ม ซี ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ Double Diamond ทุกท่านทุกรหัสบนเวทีด้วยค่ะ ค่ะ คุณสุพิรดาค่ะขอเชิญค่ะ คุณพิมพิชาใช่ไหมคะ ค่ะขอเชิญค่ะขอเชิญค่ะท่านอาจารย์
ขอบคุณค่ะ เรียนท่านประธานสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะคะ ท่านรองจงรักมุขขาวโน ดิฉันพิมพิชานนท์จุมจังนะคะมาจากภายใต้สายงานของคุณครูพี่เหล่านะคะพลานชัยหัวใจเกินล้านนะคะล้านจริงๆแล้วที่ลืมไม่ได้ผู้ที่แนะนำดิฉันมานะคะคือพี่ดับเบิลไม่ใช่ดับเบิลแล้วเนาะ Double Diamond พี่นกทองสีทาน้อย Triple Diamond นะคะ ที่ดิฉันเข้ามาในตรงนี้ไม่ได้ใช่อย่างอื่นก็คือมาก็คือดูแลสุขภาพตัวเอง ในตัวเองเนี่ยคือก็เป็นมะเร็งเต้านมนะคะด้านขวามือเป็นด้านขวาก็ตัดแต่ว่ารักษาทรงไว้นะคะ ทีนี้การกินของดิฉันคือเป้าหมายคือการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดแต่ทีนี้มันดีตัวเองแล้วมันก็บอกคนรอบข้างได้ แล้วผลที่ดีจากฐานสามทหารเสือเนี่ยนะคะ ที่มันดีก็คือในร่างกายดิฉันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่มะเร็งมันก็เป็นไวรัสตับอักเสบบีด้วยความดันต่ำต่ำนี่ตั้งแต่เป็นสาวๆมาแล้วทีนี้ ที่ทำให้เชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจได้ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือวันที่สิบเอ็ดกันยาหมอนัดตลอดนะคะนัดดิฉันเนี่ยเรื่องไวรัสตับอักเสบเนี่ยไม่เกี่ยวกับมะเร็งมะเร็งก็อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ไวรัสอีกโรงพยาบาลหนึ่งวันที่สิบเอ็ดท่านก็คุณหมอก็นัดไป คุณหมอก็แปลกใจว่าอ้าวพี่ ไอ้ข้าวไวรัสตับอักเสบบีพี่นะไม่มีแล้วนะ เขาไม่เรียกพี่หรอกเขาเรียกว่าคุณแม่ <laughs> ก็เลยเราก็ดีใจแบบว่าคิดถึงอย่างเดียวคิดถึงท่านประธานและคิดถึงขอบคุณ สามทหารเสือนะคะแล้วก็ดีใจก็รีบคนแรกที่โทรก็คือบอกสามีแล้วก็บอกอัพ พี่นกทองพี่เหลาคือดีใจและความดันดิฉันจากที่เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดคุณหมอก็มีแนะนำอย่างเดียวว่าแม่ต้องไปกินเบียร์จากไม่เคยกินเบียร์ดิฉันก็กินเบียร์นะคะ <laughs> แล้วทีนี้ความดันมันก็ปกติไม่ให้ดิฉันเชื่อได้ยังไงคะ และทีนี้สุขภาพดีก็เลยมาสนใจเรื่อง การแผนตลาดของท่านก็ดีเริ่มมาศึกษานะคะในตัวเองเนี่ยทีนี้เดินข้างหน้า บอกท่านประธานแล้วว่าเดินถอยหลังไม่เป็นเดินข้างหน้าก็คือคอละครังนะคะเดินข้างหน้าไม่เดินถอยหลังไม่เป็นนะคะเป้าหมายสูงสุดก็คือ Crown Diamond สำหรับเต็มนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสุดยอดมากค่ะ ขอเชิญท่านประธานถ่ายรูปร่วมกับทุกท่านนะคะ ขอเชิญค่ะ โค้งเลยค่ะ โค้ง ค่ะโค้งๆนิดนึงนะคะ จะได้เห็นหมดทุกท่านนะคะ
เรเรไรถูกใจถูกใจจริงๆผู้หญิงอะไร